นักจิตเล่นเกม ตอนที่ หก Dying Light ใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่อย่างจำกัด ให้มีคุณค่าและมีความหมาย Dying Light เกมนี้เราได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อ คลายเครน สายลับที่ถูกว่าจ้างจาก องค์กรบรรเทาสาธารณภัยร้ายแรงระดับโลก คลายได้รับภารกิจให้เข้าไปยังเมืองฮารานประเทศตุรกี ซึ่งเมืองดังกล่าวถูกปิดตาย เป็นเขตกักกันเชื้อโรค เนื่องจากเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสไม่ทราบชนิด ทำให้คนในเมืองที่ติดเชื้อ กลายสภาพเป็นซอมบี้สุดคลั่ง ที่พร้อมจู่โจมและไล่ฆ่าเหล่าผู้รอดชีวิต โดยขณะนี้ยังไม่มียารักษาโรค มีเพียงแค่ยาระงับอาการชั่วคราว เพื่อไม่ให้คนที่ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ภารกิจหลักของคลายก็คือ การตามหาข้อมูลงานวิจัยยารักษาไวรัสที่ถูกขโมยไป ทำให้เขาต้องแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มผู้รอดชีวิต เพื่อหาทางทวงคืนข้อมูลเหล่านั้นกลับมาให้ได้ แต่แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คลายไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ เนื่องจากเขาได้รับรู้ว่า ทางกระทรวงกลาโหมวางแผนจะระเบิดเมืองนี้ทิ้ง เพื่อหยุดยั้งการระบาดของไวรัส คลายจึงต้องหาทางยืนยัน และส่งข่าวออกไปว่า เมืองยังมีผู้รอดชีวิต เพื่อปกป้องคนในเมืองให้รอดพ้นจากการทำลายล้าง การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และการเอาตัวรอดท่ามกลางฝูงซอมบี้คลั่งจึงเริ่มต้นขึ้น นี่คือเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ ในมุมมองแบบ First Person ที่เราสามารถเคลื่อนไหวแบบ Free Running มีทั้งการวิ่ง การสไลด์ การปีนป่าย และการกระโดด ซึ่งช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ทั้งการลุยแหลกและการวิ่งหนีตีนแตก อาวุธก็มีทั้งในระยะประชิด เช่น กระบอง ท่อ ประแจ มีด ดาบ ขวาน และในระยะกลางถึงไกล อย่างดาวกระจาย มีดขว้าง ระเบิดขวด ธนู ปืน และระเบิดแบบทำเอง นอกจากนี้เรายังสามารถรับมือศัตรูด้วยการถีบ จับทุ่ม กระโดดถีบ และการกระทืบได้ด้วย ตัวเกมเน้นให้เราเก็บรวบรวมทรัพยากร ซึ่งหาได้จากการทำภารกิจ และการค้นหาตามสถานที่ต่างๆ เพื่อนำมาสร้างเป็นอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอด โดยนอกจากฝูงซอมบี้ที่พร้อมไล่งับเราแล้ว ยังมีเหล่าผู้คนกันเองนี่แหละ ที่อันตรายไม่แพ้กัน ดังนั้นไม่ว่าเรากำลังทำภารกิจ หรืออยู่ในระหว่างการออกหาทรัพยากร การไม่ระวังตัว หรือการพลั้งเผลอเพียงนิดเดียว อาจทำให้เราต้องจบชีวิตลงได้ นี่จึงไม่ใช่แค่สงครามระหว่างคนกับซอมบี้ แต่มันยังมีเรื่องความขัดแย้งของคนด้วยกัน ทั้งการแย่งชิงอาหาร ยา ที่อยู่อาศัย และทรัพยากรต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนความรู้สึกนึกคิด และการปรับตัวของมนุษย์ บทเรียนจากเกมนี้ ช่วยให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตนเองว่า เราใช้เวลาในชีวิตไปอย่างไร เราเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเพียงใด เราเอาแต่ก้าวก่ายกอบโกยเพียงไหน เพราะบางครั้ง เราก็อาจเผลอขูดเลือดขูดเนื้อคนอื่น คล้ายกับเคยชิน กับเรื่องของการได้มาและการครอบครอง จนหลงลืมเรื่องของการแบ่งปัน และการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งมักทำให้เรารู้สึกชินชาเมื่อได้ครอบครองสิ่งที่ปรารถนา ทำนองว่าได้สิ่งที่ต้องการมาแล้ว แต่เหมือนมันขาดอะไรบางอย่างไป โดยภาวะเช่นนี้กำลังบอกบางสิ่งกับเรา นั่นคือเรากำลังใช้ชีวิตโดยละเลยคุณค่าของสิ่งต่างๆ คำว่าคุณค่าในที่นี้หมายถึง การรับรู้ถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของตนเอง ผู้อื่น และสิ่งรอบตัว หากเรามองชีวิตด้วยจิตใจอันละเอียดอ่อน เราจะพบว่าสิ่งต่างๆล้วนพึ่งพาอาศัยกัน ความเข้าใจเช่นนี้จะช่วยให้เราค้นพบความจริงที่ซ่อนเร้น เช่น การดำรงอยู่ของสิ่งใดก็ตาม ล้วนมีคุณค่าในตัวของมันเอง การดำรงอยู่ของสิ่งใดก็ตาม จะมีผลต่อสิ่งอื่นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นี่คือสายใยที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ คล้ายกับว่าทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนเป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งแตกต่างกันเพียงแค่ชื่อเรียกเท่านั้น การดำรงชีวิต โดยเข้าใจและรู้ซึ้งถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ จะทำให้จิตใจของเราเกิดความอ่อนโยน เกิดความชื่นชมยินดี เกิดเป็นความขอบคุณ ทั้งต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และต่อทุกสิ่งรอบตัว จิตใจของเราจะเปิดกว้างยิ่งขึ้น รวมทั้งเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราต้อนรับความจริงของชีวิต ต้อนรับความแตกต่าง และหาทางดำรงอยู่กับทุกสิ่งด้วยความเกื้อกูลไม่ก้าวก่าย ถึงแม้เวลาในชีวิตของเราจะมีอยู่อย่างจำกัด แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องใช้ชีวิตด้วยใจที่จำกัด ที่มักเอาแต่ทำตัวเป็นพื้นที่อันคับแคบ พร้อมก้าวก่าย ทำร้าย และกอบโกย ด้วยเหตุนี้ เราจึงสามารถดำรงชีวิตด้วยใจที่ไม่จำกัด ซึ่งมีพลังในการเป็นพื้นที่ว่าง พร้อมเกื้อกูล ดูแล และแบ่งปัน การดำรงอยู่ของเราก็จะเปลี่ยนจากคลื่นแห่งความร้อนรุ่มและความเกลียดชัง มาเป็นการแผ่ร่มเงาแห่งความสงบเย็นและความรัก